คลิปที่แล้วเนี่ยเราแต่งเป็นเจ้านูบสีเหลืองนะครับแต่รอบนี้เราจะเป็นเจ้ามินิเบคอนกันบ้างนะ ไปที่ teleport ก่อนแล้วก็น่าจะอยู่หมวดหมู่ funny meme นะครับ อยู่อันดับที่ สิบแปด นี่กดเข้ามาแล้ว ตัวนี้เลยนี่นี่ไงอันนี้คือตัวที่เราเคยแต่งไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ นี่แหละตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย กด E ครับผม แล้วก็กด buy all ไปเลย อ่ากดซื้อนี่ครับ ตูมเหมือนเดิม อ่าชุดซื้อไปแล้วนะครับมินิเบคอนนะ คืออันนี้เป็นไอเทมที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมแค่ไม่มีอันนี้เอง อันนี้ผมมีแล้วเนาะ ส่วนที่เหลือพวกเนี้ยใครไอพวกท่าแอนิเมชันเนี่ย คนดูจะซื้อก็ได้นะ หรือไม่ซื้อก็ได้ครับ แล้วก็ไอพวกขาพวกเนี้ยควรซื้อนะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเราเล็กลงนะครับ โอเค ต่อไปเนี่ยให้เรากดไปที่ไอปุ่มสีเขียวด้านซ้ายบนนะครับ กดโอเค จะเป็นการใส่เจ้าตัวละครนะครับผม Map ดับเบิลยู เค ซี Office Design ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lawabux บริการเติม Robux rate สูงและราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น วี ไอ พี Server rate ห้า ขั้นต่ำ ยี่สิบ บาท ไอ ดี Pass ขั้นต่ำ สิบสาม บาท มีพรีเมียมไม่สามารถเติมได้นะครับ และถ้าหากลูกค้าที่มี rank วี ไอ พี หรือ หมื่นห้าพัน เอ็กซ์ พี จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการสั่งซื้อนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ นั่งอยู่ครบเลยนะ ผู้ชายหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
พี่พี่เห็นหนูขวหนูอยู่ข้างหลังป่ะพี่
ไม่ผมไม่จีบผม
ไม่เป็นไรไอ้มัฟฟินมึงเอาเมียเขาไปเลยเดี๋ยวกูเอาผัวเขาเอง
ไม่ผมจะเอาคนข้างหลังเขา
เฮ้ย แต่งอย่างน่ารัก
ดี
แต่เขาแต่เสียงเขาผู้ชาย
ของ drop ดีมาก
โอ้ตายตายสมจริงโรเพลง
เดี๋ยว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 มานี่ก่อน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 
อ่ามาแล้ว
มาแล้วขึ้นมานี่ก่อนขึ้นมานี่ก่อนทำไรเมื่อกี้ทำไรเมื่อกี้ทำไร
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
มือทำอะไร คุณสวิตนั่นนั่นตาบอกหูเหรอ ตำปะยะปอกปอกเหรอ
ทำไม
ก็งงว่าแอนิเมชันมีอย่างนี้ด้วยเหรอไหนได้เอาใส่ vr
แอบดูใครทำอะไรกัน
อุ่น
เฮ้ย
นี่คุณสวิตนะ
ตกใจเลย
มุดเลย
เฮ้ยน้องน้องออกไปจากตัวพี่น้อง
ได้เลยครับพี่ผมจะออกให้ครับ
เนี่ยลองลองลองหยุมลองหยุมหัวคนนั้นด้วย
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนิหยง
คิดถึงแต่ผมคิดถึง
ยังฮัลโหลครับนิหยงนอนเลยครับเนี่ยเอ้ยไม่ใช่นิหยง นิหยงเปิดไมค์ได้ไหมครับเนี่ย
เขาไม่เปิดไมค์อ่ะแม่งแยกไม่ออกว่ะแต่งตัวน่ารักเกินผู้ชายแน่ๆสัมผัสแรก
เดี๋ยว
ไม่ได้เออ
ทำอะไรทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ทำอะไร
มาให้ไอ้ก่อนหน่อย
ไม่ทำอะไร
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ขอเขายังขอเขายังเนี่ยจับแล้วขอเขายังเนี่ย
ไม่ขอยัง
อะไรฮะเบิร์ดเลยเบิร์ดหัว
ไว้จับนี่พี่ขอ
อย่าตบกันแล้วเขาร้องผมไม่ชอบรุนแรงเกิน
Bro you like it I'm from Germany
ผมคน
ชื่ออะไรอ่ะ
ตัดขาเลยดีกว่า
เยอรมนีคอนแกนอ่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ยไอ้นั่นยังอยู่เว้ยคิโมจิเก้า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 มันยังอยู่
มันตัวโคตรใหญ่
เริ่มแล้วนี่หรือมันย้ายเซิร์ฟมาหาคนเข้านี่
โอ้ยเดี๋ยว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 เกินเกินเกินอันนี้ทำอะไรอ่ะ
โอ้ my god คนที่มีสุดยอดกันจังเลยอยากรู้ถ้า
ไม่ต้องทำเสียง
vr นี่แบบผมจะใช้ยังไงกับโรบอกอ่ะ
เจ๊เจ๊ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยอ่าไม่ไม่คุยกับเจ๊แล้วไปคุยกับคนอื่นดีกว่าเจ๊ไม่ค่อยตอบเลยแต่งตัวน่ารักเชีย
เอออยากอยากเล่นเกมน่ารักได้ใช่ไหมมึงไปเล่นยาเดเลซิมูเลเตอร์นั่นแหละน่ารักเว้ยน่ารักมากเลย
น่ารักสุดๆเลยไอ้เหี้ย
เออน่ารักมากเลยเว้ยไม่มีเลือดด้วยเว้ยน่ารักมากเลยไอ้ยาเดเลซิมูเลเตอร์
อยู่ปะวะ
มันก็ใช่เรื่องเหมือนกันนะ
กุ๊ก
มันแยกพัน
ค่อยๆเนี่ย
ขอจับหน่อยครับไอ้
เหมือนหมึกสายอ่ะหมึกสายน่าจะออกตะปุด
ใช่ผมเอา
แน่นไหมฮะแน่นไหมแน่นไหม
อันเท่านี้
เขาตบหัวผมแล้วเขาไปเย็ดเขาผมแบบ
โอ้แน่นเนาะ
แน่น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 เลย
จับหัวด้วย
อุ้ยแน่นน่าดูเลย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงนั้นไม่ไอ้ตรงนั้นไม่ไอ้ตรงนั้นตรงนั้นเขาสงวนนะ
อย่าไปหาจับเลย
ตรงนั้นสงวนเลย
อ่าจะว่าจะว่า
อุ้ยโอ้นิ่มไหม
เดี๋ยวนอนโผล่ขึ้นมาทำไงอ่ะไม่ใช่มังกรนะนั่นนะ
อ่ะดมดม
นี่ก็ไม่ใช่ภูเขานะไข่ดาว
โจกปุ๊บ
เดี๋ยว
อ่ะให้ดม
โอ้ยมันเอามาให้ดมมันจกมาให้ดมไอ้เหี้ยมันจกมาให้
จกให้ดม
ซิกแซกยับกำหม่อมพิกโย
โอ้ยดู
ฮะ
อันนี้คือไม้ไงมีไม้ไม้ไงเป็นกล่องเออ
โอ้ยอ้วน
เอ้าเอ้า
พี่อย่าไปยอมพี่
ลำแม่งเลย
เจอดิมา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 ดิ
เฮ้ยเอาเออ
มาดิมาดิ
เอาเออ
มาดิมาดิมาดิ
หมุน
ชักปืนมายิงแม่ง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยครูครูครูก่อนปืนไม่ไม่ โอ้โหแต่งตัวยั่งลก ขายังใหญ่โอ้โอ้มุมมองของคนตัวเล็กมันมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ฮัลโหล ฮัลโหลเด็กไอคอนแน่นอนไอซีอ้วน
ให้เหมือนเฟี้ยวอ่ะ
ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้ขาสั้น
แน่จริงก็ขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้
โอ้โคตรสูงเลย อันนี้บวม
ดาบนายฉันขอฉันขอแล้วกัน
หมูโคตรสูง
เขาไม่อยู่จิกดาบเขาเลย
โอ้ย ขึ้นมาเห็นมือไหมเห็นมือไหม เห็นมือไหม
มือ มือ
เห็นไหม <laughs> ขึ้นมา
ขึ้นไปไงวะ
จับมาจับจับมือขึ้นมา
ยืดทำไม
จะตกแล้ว
ยืดยืด เฮ้ยไป ดูได้
โอ้ย ยักษ์ผู้ชายแน่นอนแต่งตัวเท่ๆแบบนี้
สายฟ้านี่
โอ้ย โดนย่ำกำมอมมานี่ลงมานี่ลงมาข้างล่างนี่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยมานี่มานี่โอ้ยมานี่ดิมานี่มานี่มานี่
อ่ะมาอะไร
โอ้ยอย่ามาใกล้ไอ้จอดำอันนี้อ่ะขึ้นมา
เออเออ
อย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวเอาอุ้มลงเองรับดิ
มันไม่รับมันไม่ขึ้น
โอ้โอ้มองไม่เห็นโอ้อยู่ไหนวะโอ้มองไม่เห็น
เอาจอเอาจอชนหินหนึ่ง
โอ้ย
สองหมื่น
แต่งตัวเท่ๆถ้าไม่มีดาบไม่มีอะไรถ้าใส่กางเกงแบบนี้เฟี้ยวๆเท่ๆเลยเด็กไอคอนแน่นอน
ผู้หญิงผู้ชายบอกมา
แต่
ใช่
แต่เจ้าของไอซีไม่อยู่เจ้าของไอซีโดนแบน <laughs> เจ้าของไอซีโดนแบน <laughs> เจ้าของไอซีโดนแบน
อ๋อเนี่ย
โดนเลื้อนโดนแบนอืมเฮ้ยลองพูดมาผู้ชายผู้หญิง
อ๋อ
เอาพูดมาเดี๋ยวให้ออกคลิปเอาพูดมาผู้ชายผู้หญิง
ประมาณ
ปาวานเอาปาวานเนอะปาวานมีไม้นี่จำได้เอาพูดมา
โอ้พี่
อ่า ปาวานมีไม้จำได้ได้ยินเสียง